สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายวิดีโอ บริเวณตลาดท่าเสด็จนะครับ วันนี้ก็แดดค่อนข้างร้อน นี่ขนาดว่า 16 นาฬิกาแล้ว แดดยังร้อนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาชมตลาดท่าเสด็จ จังหวัดหนองคายนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินริมฝั่งโขง บรรยากาศช่วงเย็นๆจะขายของเครื่องจักสาน เสื้อผ้าหนองคายสีสวยๆ ดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เป็น ตลาดอินโดจีนนะครับ สินค้าก็จะมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของไทยหรือว่าของ จีนเวียดนามลาวนะครับ มีอยู่ทั้งหมด นี่ก็มีนะครับ พระเครื่อง เครื่อง ทอง สร้อยคอ พระพุทธรูป ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ช่วงเย็นๆน่าจะมีคนเยอะกว่านี้ อันนี้ประมาณ 16 นาฬิกานะครับที่มา ประมาณ 16 นาฬิกา นาฬิกา นี่ก็จะเป็นเครื่องดนตรี มีพิณด้วย มีพิณด้วย
องค์หญิงแทรกแซงงานบริหารบ้านเมืองฝ่าบาท
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน ยายล่ะ
โอ้หลายอย่างมากเลย อันนี้เป็นผ้าถุง ผ้าสิ้น เสื้อผ้า139นะครับแต่ราคาติดไปเลย อันนี้ก็จะเป็น ผืนละ100นะครับผ้าถุงผ้าสิ้น อันนี้เสื้อหม้อห้อมเสื้อ ออกเหนือหน่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัว ตลาดอินโดจีนหรือว่าตลาดท่าเสด็จนะครับ บริเวณริมโขงหนองคาย ร้านธนิสานะครับนี่เป็นเสื้อผ้า กางเกงช้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับถือว่าสวยงาม วันนี้ก็จะมารีวิวบรรยากาศ ตลาดท่าเสด็จแล้วก็บรรยากาศริมฝั่งโขง นะครับ เราไปติดตามชมว่า มีอะไรที่ น้องหมา <laughs> นี่อะไรแว่นตา โอ้ยเสื้อมะฮ่อมเยอะมาก ตัวละ290สวยงามนะครับ
รูด
นั่นไหนบอก แต่ใช่คุณข้าวมันให้กระดาษ
ได้หมดทุกอย่าง
นั่นพ่อหอยเก่งที่สุดในโลก
มีแม้กระทั่งปลาเผา อันนี้ตัวละ100เนี่ย ตัวละ100ผ้ายืด ยังไม่เห็นปากสามตาเลยนะ กระเป๋า ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อ ตลาดอินโดจีนหรือว่าตลาดท่าเสด็จนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆหนองคายแถว
ตาได้ไง หาสาม
ริม
หาสามคือกันสามหา
ฝั่งของก็เชิญแวะได้
ที่กันมีจะบอก
ฝั่งนู้นก็มองไปทะลุไปตรงนี้จะเป็นฝั่งโขงนะครับ โอ้อันนี้ขนม ของฝาก ถั่วพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ กะละแม โอ้เยอะแยะเลยครับ แก้วน้ำเฮติมี ให้เลือก เยอะ3 ห่อ 100นะครับเป็นขนม คุกกี้ก็มีหรือว่าเป็นปลาเส้นก็ได้นะครับคละกันได้3 ห่อ 100กีวีอบแห้งผลไม้อบแห้งสตรอเบอรี่อบแห้ง บ๊วยลูกพรุน อันนี้ก็จะเป็นยาหม่องนะครับร้านแต่ละร้านก็จะถัดๆกันไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็เดินไปเดินมานะครับช่วงนี้ก็ ทยอยออกมาเรื่อยๆ นะครับ พาชมอันไหนสนใจก็จะถ่ายให้ดู เสื้อผ้าโอ้ colorful สไตล์ colorful โอ้นี่ผ้าสิ้นสวย
ดูก่อนค่ะ
สวยงาม <laughs> สวยอันนี้100ใช่ไหมครับ
เดียวจากร้อยเดียว ครับร้อยเดียวครับผม
100
ป้ายเลยร้อยเดียว มีเบอร์มีไซส์40 ถึง 50นะจ๊ะ
ครับ
แว่นตา50 บาทนะครับแว่นตา50 บาท เอา10อันมีแถมอันนึงเลย
ชมได้นะครับ ใครสนใจ พรมเช็ดเท้าก็มีชุดชั้นในก็มีนะครับ อันนี้พรม ผืนยาวๆเลยราคา199นะครับโอ้สวยดีนะ โอ้มีสินค้าหลากหลายมาก เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี ไม่ดูปลั๊กสามตาไหม ไม่ต้องดู
แต่เราไปโรงแรมนี้
ไป
เชิญเลยค่ะดูก่อนได้จ้า
เครื่องประดับก็มีนะครับ ปีเสียมงคล
3 อย่าง 90 นะคะเลือกเลยค่ะ
โอ้ยหลากหลายมาก <laughs> เยอะแยะตรงนี้มีแอร์เย็นด้วยตรงนี้ จะมีแอร์อู้เสียงอะไรกลางวันจะไกลเลย อ๋อเสียงตัวนี้
เลยมาเอาเอง
นี่นะครับเวลาเอาไปซื้อไปแขวนหน้าบ้าน ดังพอเขาเปิดพัดลมใส่มันก็ดัง
ถามมันจะได้จ้า ได้จ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้แล้วก็ขนมผลไม้อบแห้ง นะครับ
อยากไป
ผ้าถุงก็เยอะมี 3-4 ร้านเฉพาะร้านผ้าถุง นี่สองฝั่งของผมถ่ายสลับไปสลับมาเรื่อยๆ มีร้านขนมปัง อันนี้ร้านขนมปังของ น่าจะเป็นของ ลาวหรือเวียดนาม <laughs> น่าจะเป็นเวียดนามนะโอเค
โอ้เสียดายเธอ
เยอะแยะนะครับเชิญมาชมได้นะครับสำหรับ ตลาดท่าเสด็จหรือว่าตลาดอินโดจีน
79 บาท
เอาไหมล่ะ
99 บาท
เก้าเลย ไม่น่าเอานะ
เธอจะเอาไหม
ปลั๊กไฟ
เธอใช้
ใช่ เนาะ พอดีซื้อปลั๊กสามตาอันหนึ่งนะครับ <laughs> มาเที่ยวลืมเอาปลั๊ก พ่วงมาด้วยนะครับ ต่อชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์ลืมเลย ก็เลยซื้อนะครับ โอ้นี่กางเกงครับ เป็นหมวดกางเกงผู้ชายกางเกงผู้หญิง 199 159กางเกงนี้สวยอ่ะ <laughs> เออ สวยดี199โอ้นู่นยาวลึกไปนู่นนะครับอันนี้เดินไม่สุดหรอกนี่เดินผ่านๆเฉยๆนะครับ สำหรับการรีวิววันนี้เดินผ่านๆเฉยๆ นี่จะเป็นร้านเวชภัณฑ์ ยาหม่องยาดมยาหอม นี่ก็จะเป็นพวก ร้านขนมชมพูนุชคุณต้อยนะครับ โอ้เยอะแยะเลยครับนี่ตุ๊กตาก็มี ไปเรื่อยๆนะครับไปแบบเร็วๆเลย <laughs> เพราะว่าจุดมุ่งหมายมาซื้อแค่ปลั๊กสามตาเฉยๆนะครับ แล้วก็เลยถือโอกาสนี้ถ่ายวิดีโอให้ชมบรรยากาศ ที่ตลาดท่าเสด็จหรือว่าตลาดอินโดจีนนะครับ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกกล้องก็มี นะครับ ไฟสปอตไลท์ต่างๆหรือไฟ สำหรับครีเอเตอร์ ไลฟ์สดก็มีนะครับ ไฟส่องสว่าง
นี่ไงชอบสีเขียว
อันนี้ก็เครื่องประดับ ก็น่าจะสุดอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อื่นๆขาตั้งกล้องโอ้ย ไฟสปอตไลท์ไฟโคมไฟในบ้าน โอ้เยอะแยะอันนี้ก็ กระเป๋าตังค์แว่นกันแดด กระเป๋าตังค์ แว่นกันแดด100 บาท ตุ๊กตาตัวละ100รองเท้า <laughs> หลากหลายครับบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น พวก ผ้า พันคอผ้าถุงกางเกง แล้วก็อื่นๆเครื่องใช้ไม้สอย อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้สุดตรงนี้ก็จะเป็น พวกถ้วยชาม เครื่องครัวนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านของกิน ไปเรื่อยๆ ตลาดอินโดจีนหรือว่าตลาดท่าเสด็จ ใช่ไหม <laughs> ตรงนู้นจะเป็นร้านอาหาร ฝั่งนู้นจะเป็นโขงเดี๋ยวพาชมอีกชุดหนึ่งนะครับ เลาะฝั่งโขงอีกชุดหนึ่งนี่ครับ ข้ามมาอีกโซนหนึ่งครับในโซนนั้นเราผ่านมาแล้ว ทีนี้เราข้ามมาโซนนี้
ดูร้ายบอก
ข้ามมาโซนนี้ก็ ไม่ได้ต่างกันเยอะ มีน้ำผลไม้ปั่นด้วยผลไม้สด
50ต้องอีก10 บาท
<laughs> หลังร้านก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ บรรยากาศ หลังร้านก็ยังไม่ได้เปิด กระเป๋าสะพาย ใบเล็กๆร้านเชี่ยนะครับชื่อ สินค้าก็จะปนๆผสมผสาน ก็สมชื่อเขาเนาะอินโดจีนก็จะมีจีนมีไทยมี เวียดนามมีลาว มีประดับประดา ทั่วไป มันก็คล้ายๆกับโรงเกลือ คล้ายๆนะครับผมว่าบรรยากาศไม่ได้แตกต่าง คล้ายๆกับตลาดโรงเกลือนี่แหละ บางส่วนก็ยังมี ซ่อมบำรุงปรับปรุง เดี๋ยวเดินไปให้สุดนี้กระเป๋าหมี พี่หมี <laughs> มีกระเป๋าพี่หมีด้วย มีหมดนะครับ มีหมดเลย His and Her นะครับ ชุดชั้นใน กระเป๋าอู้นี่เสื้อผ้าที่เขาฮิตกันเลยนี่ เสื้อมาม่าเสื้อ ข้าวเกรียบโรยเพื่อน เสื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาวัยรุ่นกำลังฮิตใส่นะครับ มี ชาวต่างชาติด้วยเยอะแยะนะครับนี่ จริงๆเราเดินได้อีกเยอะหลายซอยนะแต่เรา ขอผ่านๆไปแล้วกันนะครับ ขอผ่านๆไปแล้วกัน กระเป๋าเดินทางกระเป๋าล้อลาก มันก็จะปนๆกันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับหลักๆก็อยู่เส้นหลักตรงนี้นะครับเนี่ย ถึงตรงนี้ก็จะสุดทางเดินละ ถ้าเลี้ยวขวาก็ออกโขง ออกฝั่งโขง อ๋อโทษครับโทษครับ <laughs> มีจักรยานปั่นมา ระยะทางก็จะประมาณ1 กิโลได้นะครับ ตรงที่เดินเส้นนี้ ประมาณ1 กิโลตรงนี้น่าจะเป็นร้านอาหาร แต่ยังไม่ได้เปิด น่าจะเป็นช่วงเย็นๆ ข้าวอ๋อขายกับข้าวนะครับขายข้าว ผ้าไหมไทยนะครับมี นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชม สำหรับท่านไหนที่ไม่เคยมาหรือว่าอยู่ไกลหรือว่าไม่มีโอกาสมา ก็จะได้เห็นบรรยากาศ ตลาดอินโดจีนหรือว่าตลาดท่าเสด็จนะครับก็ วิดีโอชุดนี้ก็ขออนุญาตหยุดเพียงแค่นี้เดี๋ยวจะมีชุดหนึ่งก็จะเป็น วิดีโอเลาะริมโขง หนองคายนะครับขอบคุณครับ